สวัสดีค่ะมาต่อ Ep สามนะคะ ปัญหาใหญ่มีสมบัติแล้วต้องเสียภาษีอะไรให้กับหลวงบ้าง ถ้าพ่อแม่พี่น้องผัวตาย ถ้าไม่ทำอะไรให้เรียบร้อยนะ
อืม
อันนี้มาเอาเคสจริงเคสจัง สดสด
อืมกำลังทำเรื่องอยู่
อ่า
อ่าเพิ่งจะโทรนัด
จากประสบการณ์จริงลูกสะใภ้เล่าถึงสมบัติแม่ย่า อันนี้เขามีสมบัตินะคะ มีเงินเงินสดเก็บเรียบร้อยอุ๊ย
มี อืม
<laughs> เออเงินในธนาคาร
อืม
แตะต้องไม่ได้
ไม่ได้ เพราะอันนี้มันเป็นส่วนเปิด
อ่า ส่วนเปิด
หลวงเขาจะมาคำนวณภาษี
อ่า
เงินที่เราทำงาน เราก็เสียภาษีแล้ว
เออ อันเนี้ย
เอาไปไว้ในธนาคาร
อ่ะดอกก็แทบไม่ได้
จะได้อะไรอะของพี่อะเสียสิบห้าเซนต์มีอยู่จักสามร้อยอะ
อืม
มันลบสิบห้าเซนไอ้ห่าดอกก็ไม่ให้ตูน <laughs> ใช่
เออ แถมเสียภาษีอีกฮะ
อ่า ถ้าเป็นในกรณีของผัวเมีย
อือหือ
บ้านไม่ต้องเสีย
อ่า
แต่สำหรับพ่อแม่ตกลูก
อือหือ
เสีย เยอะด้วย
นะ
ภาษีมรดกเยอะนะคะ
นะคะ
ของพี่เนี่ยยังไม่รู้แต่ว่าสามีอ่ะไปย้อนกระดาษเพราะมันต้องเอาไปยื่นกระดาษตั้งแต่พ่อตายปีปีสิบสองหรือสิบสามเนี่ยมันต้องเอาไปรวมยอด
อือหือ อือหือ สองพันสิบสอง ตายก่อนน้องลูกชายค่อยออก พ่อ พ่อปู่เจ้าจำได้
จะนั่นแหละใช่นั่นแหละเออนั่นแหละมันต้องมันก็ต้องเอากระดาษกระดาษเอกสารอะไรทุกอย่างเนี่ยอย่าทิ้งนะคะเก็บไว้เลยสิบห้าปีเพราะว่าเราจะต้องรื้อเอามาย้อนไม่งั้นปัญหาเยอะต้องไปรื้อมาแล้วก็ไปยื่นว่าโอ้บอกไงสมัยแม่รับสมบัติพ่อน่ะเสียเท่าไหร่อ่ะเฮ้ยบอกโว้เยอะแล้วปัจจุบันนี้แม่มีเงินเก็บเท่าไหร่วะพี่ก็ถามเนาะ
อือหือ เออ ตอนแม่ก็เสียใช่ไหมของผัว
เสีย
เขาไม่ได้เป็นบ้านซื้อมาด้วยกันเหรอ
เงิน
อ่า เออ สมบัติ เออ เออ โอเค บ้านเนี่ยซื้อร่วมกันนะ เหมือนบ้านยายจ๋าไม่เสียนะคะ
บ้านไม่เสีย
เพราะว่าผัวเมียซื้อร่วมกัน
อืม อืม
เป็นสองชื่อ คนนึงตายก็เป็นของคนนึงไปนะคะ
เพราะ เพราะว่ากฎหมายเปลี่ยนไม่ได้สักสี่ปีหรือห้าปี
อืมอืมอืม
ที่ว่าบ้านผัวรับเมียรับไม่ต้องเสียแต่ตอนก่อนนั้นยังเสียอยู่
อืมอืม ใช่ไหมโอ้ฟังแล้วก็
อ่าแล้ว แต่ว่าเงินเสีย
อืมอืม
ถามเจ้าก็ทำไมแม่เงินเหลือเท่าไหร่ธนาคารอ่ะปัจจุบันเนี้ยนะปัจจุบันเนี้ย
อืมอืม
เมื่อก่อนแม่เราไม่กล้าถามไง
เนี่ย เนี่ย ตอนนี้พูดได้เต็มที่
ก่อนแต่ใช่ตอนนี้นะโอ้แม่มีสักสามหมื่นได้ละมั้งโอ้โหแต่ตอนนั้นตูได้ยินว่าเสียภาษีอ่าแม่เสียภาษีรับมรดกเนี่ยสามพันกว่า
ยูโรใช่ไหม
อืม
เออฮะ
คิดดู
อันนั้นคือเงินสดใช่ไหม รับเงิน
รับเงินอย่างเดียว
อือฮึ
สมบัติอื่นไม่เกี่ยว
อืมอืมอืม
บัตรรถก็ไม่มีแล้วปู่แกเป็นคนพิการ
อืมอืมอืม
แค่เงินอ่ะแล้วเงินอ่ะไม่ถึงครึ่งแสน
ยังเสียตั้งสามพัน
เออสามนั่นไงพี่ถึงถามตัวเองว่าพ่อสามีเนี่ย
แล้ว ปู่ เออ
มีเงินเก็บเยอะไหม
มีเยอะอยู่
ก่อนที่จะตายเราก็ทำการเบิก แต่ของพี่มันไม่ทัน เพราะว่ามันมันปุ๊บปั๊บ
นี่ไงก็ได้มาจากคำพูดจากพี่ปองนะคะแล้วก็พี่ชาย
อืม
เสร็จแล้วเราก็มีเรื่องที่คนไทยเนาะอ่าที่มีปัญหาเรื่องนี้ที่เดี๋ยวนี้ฝรั่งวางแผนกันเยอะ ยกสมบัติให้ลูกก่อนตาย หลายคนเพื่อนแม้กระทั่งเพื่อนสามีนะคะอืมมีเงินมีทองเขาเริ่มเฉลี่ยเลยเพราะพ่อป่วย
เริ่มแล้ว มันบอกว่าเดี๋ยวไปติดต่อเรื่องแม่น่ะ จะถามถึงเรื่องของลูกเลย จะยกสมบัติของเขาไปให้ลูก
อ่า
สมบัติบ้านของพี่บ้านที่เราอยู่เนี่ย คือเป็นบ้านของเขามาก่อน
อ่าฮะ
เขาบอกเดี๋ยวเอาทีเดียวกันเลย ปรึกษาเสร็จจะยกให้ข้ามไปให้ลูกเราเลย
ให้น้องต้องเสียนะลูกรับอ่ะ
พี่ก็บอกแล้วไงว่าเธอเสียเยอะนะเมื่อเมื่อก่อนได้ไม่เสียเยอะ
ถ้าทำอย่างนั้นอ่ะ อือฮึอือฮึ
แต่ว่า พอคนเริ่มทำกันเยอะ
อือฮึ
หลวงเขาก็ฉลาดนะเขาก็เก็บเยอะอ่ะมึงให้ก่อนเนี่ยมึงมึงยกมรดกให้ก่อนให้เงินหรือว่าให้ก่อนเดี๋ยวนี้เขาก็มาเก็บเป็นภาษีแล้วมันแพง
อือฮึ ใช่ ใช่ อืม แต่การตกลงเห็นเห็นอันนี้กฎหมายเนาะ เอ่อตกลงปู่ย่าให้สมบัติลูกเนี่ยอันนี้พูดจากกฎหมายที่คนรู้จักกันถ้าพ่อยินยอมสมมติว่าเนาะย่ายังอยู่แต่ย่าอยากให้น้องพลอยลูกสองคนไม่ติงก็คือป๊าป๊า
อืม
และลุงไม่ติง
อืม
นะมีสิทธิ์ยกได้แต่เรื่องเสียภาษียังไงก็เสีย
เออมันก็อย่างว่าอาจจะ
อืมเพราะมันข้ามรุ่น
สามสิบเปอร์เซ็นต์
อืมอืมอืม
คนนอกก็ถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์คือคนนอกหมายถึงว่าไม่ได้ลูกหลานผัวเมียอะไรพวกเนี้ยเขาเรียกคนนอก
ใช่ อือหืออือหือ
ให้ได้รับได้
อือหือ
พอเสียเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
เนาะ
ร้อยละเจ็ดสิบกูเหลือเท่าไหร่วันนั้นนะ
ใช่ไหม
ร้อยกูร้อยกูเหลือสามสิบบาท
อันนี้เอาจริงเออมีเยอะนะแบบเนี้ยแต่อันนี้ก็ยังเหลือเยอะอยู่บ้านทั้งหลังเงินก็ไม่น้อยหลายแสน เออ
ใคร
เงาย่า
เฮ้ยไม่มี แต่ก็
<chuckles>
มีก็ดี
นู
อ่าเพ้ราะแฟนพี่เขาเป็นคนดูแลอยู่มีมีเงินในธนาคารไม่เท่าไหร่หรอกสองสามหมื่นแค่นั้นแหละ
อ่าอืม
เพราะว่ามัน มันนั่นแหละพอเขาเจอว่าจะต้องไปเสียภาษีเอาเงินตัวเองอะแกก็กูไม่เก็บแล้วกูไม่เก็บเยอะแล้ว
อ่าเออใช่เขามีตัวอย่างมาจากปู่
อ่ากูไม่เก็บเยอะแล้วเขาเขาบอกว่ากูไม่เก็บเยอะแล้วไอ้ฝากประจำอะกูไม่เก็บเอา
อืม อ่าขอบคุณค่ะที่มาเก็บไว้ที่บ้าน <laughs>
<laughs> ใช่ใช่ ทีนี้แกก็เบิกมาแล้วแกก็จะเหลือติดธนาคารแค่ว่าค่าน้ำค่าไฟค่าอะไรที่ต้องจ่าย
เอาไว้หมุนประจำเดือนเออ
เออแค่นั้น ไอ้เกินเกินน่ะก็เบิกมาแล้วแกมาใส่เซฟ
อืม
โอ้ย
อันนี้เป็นความคิดจริงๆนะสามียายจ๋าก็คิดแล้วนะ
เห็นอ่ะอ่าอย่างของน้องจ๋าเนี่ยยังทัน
ยังหนุ่มยังสาวอืมอืม
ยังทันที่ว่าไม่ พอ ปู่เนี่ยเริ่มแค่จะไม่ไหวแต่ยังไม่ได้ตาย
อือหือ อือหือ
รีบ พี่บอกได้เลยว่าเบิกออกมา
ปู่มีเงินเยอะอยู่อืม
ใช่ค่อยๆเบิกเบิกออกมาก่อนลูกเราพี่เออเขาลูกหลานลูกปรึกษากัน
อันเนี้ยเห็นที่เขาตกลงกันเมื่อวานเนี่ยยายจ๋าพอใจมากๆคือมองเห็นการสามัคคีของเขา
อืม
แล้วก็มันเป็นตัวอย่างที่มาจากพี่ชายด้วย
ใช่
เพราะว่าพี่ชายของพี่ชายคนโตเนี่ย ตอนนี้ก็คือปัญหาสมบัติ
แม่ แม่ยายเสียก็
แม่ยายเสีย
ก็ต้องรับ
เออ
สมบัติลูก
เงินก้อนโต
เมียต้องรับเมียรับสมบัติจากแม่ยาย
ใช่ลูกสาวเดียว
อืม
อ่า เงินมีเยอะ อ่า เขาพูดเลยว่าเงินเขามีเยอะ
เออเขาเป็นคนมีกระตังนะ
แต่ เออ เขาก็เสียเยอะ
บ้านเขาก็หลังใหญ่นะ
อ่าฮะ บ้านเนี่ยก็ตีราคาเยอะ แล้วเสียภาษีตามเปอร์เซ็นต์อ่ะ
อ๋อแน่นอน
โหโหดมากอ่ะ
แน่นอน
แล้วคำนี้แหละที่เขาพูดกับน้อง เธอคิดกันถูกแล้ว สมมุติว่ามีคนนึงขัด มันก็จะทำอะไรไม่ได้ใช่ไหม
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้คือต้องต้องต้องเสียงเดียวกันเลย
เออแต่ อือฮะ
ห้ามขัด
ทีนี้เรามานั่งฟังเออ เรื่องนี้เพิ่งเห็นครั้งแรกที่เขาสามัคคีที่จะทำยังไงให้พ่อมีความสุขในครั้งสุดท้าย
อืม
แล้วที่จะเคลียร์ยังไงกับเงินที่มันมีอยู่โดยที่ อ่าหลบหลีกหลวงนะนะเออ
เขาเขาเสียดายเงินภาษีใช่ไหม
เออน่ะ มันไม่ใช่น้อยอ่ะสามพันสี่พันก็ให้ลูกหลานดีกว่าไหมอ่ะถูกไหม
อ๋อหลายพันนะ
โอ้เยอะเยอะนะเพราะว่า
โอ้นะอาจจะเป็นหมื่นนะของถ้ามีเกือบแสนอาจจะเป็นหมื่นนะ
อืม ปู่ว่าปู่มีเงินหลักแสน
ใช่เพราะว่า
เออแล้วมีเงินสองบัญชี
เออแฟนอะที่แรกแฟนพี่อะไม่เชื่อเพราะแฟนพี่จะพูดเรื่อยแหละว่าเธออย่าคิดนะว่าเธอได้สมบัติแล้วอะเธอจะดีใจเธอจะมีปัญญาเอาเงินไปเสียภาษีเอาสมบัติมาไหม
อืม เออคำนี้แต่ก่อน
เขาบอกอย่างนี้เลย
เห็นคนไทยหลายคนที่ได้บ้านผัวแล้วทีนี้ไม่มีปัญญา
ไม่ได้ต้องขายบ้านแล้ว
ขายบ้านเสร็จแล้วเหลือกระต๊อด <laughs> เออ
ใช่จริงๆ
อันนี้
แต่โชคดีตรงที่ว่าไอ้ไอ้กฎหมายข้อนี้มันเพิ่งเปลี่ยนมาเพราะว่าเมื่อก่อนน่ะแฟนพี่จะบอกเลยเธอเธออย่าดีใจนะเพราะตอนนั้นยังต้องเสียภาษีบ้านเอาบ้านของเราเอากลับมาอยู่
นะ อืม อือฮะ อืม
เฮ้ยเธอต้องขายบ้านเอาเงินไปเสียภาษีเพื่อเอานั้นนะ
เนาะ
เออแต่ตอนนี้เออเขาบอกว่าเออเบาใจต้องเบาใจเรื่องบ้านไม่ต้องแต่ว่า
เรื่องบ้านตัดเมียออก
อืม เพราะว่า เงิน เงิน จ่ายจ่าย ทุกอย่างอะ
เงินเราจ่ายเรา
ไปเจอทนาย ไม่ได้เรื่องอะไรเลยสักอย่างเราก็ต้องจ่ายมันแหละ
ใช่ อันนี้เอาจริง
ไม่ใช่ไม่ใช่ถูกนะ
ชีวิตอยู่ที่นี่นะ เอาจริงนะ โอเค ยอดเงินที่เราได้
โคตรโคตรโคตรมีอีนี่เลยโคตรมีค่าเลย
เออฮะ เออฮะเรื่องเนี้ย
คนอยู่ที่เนี่ยชีวิตมีค่านะ
ใช่
ค่าทุกอย่างตดแม่งยังมีค่าเลย
เขาเอาเราเต็มเต็มเงินเราเก็บมาทำงานนะ คนรวยที่เขาเก็บไว้เยอะๆเนี่ย อืม พอตายปั๊บเนี่ยหลวงนะ ตอนทำก็จ่ายภาษี
อืม
อันเนี้ยบางทีนึกถึงก็เจ็บใจนะ
เจ็บดิ
เออ
ผายเอ้ยเอาว่าเอาแบบภาษาชาวบ้านเลยผายเอ้ยตรงทำงานก็เหนื่อยเสียภาษีก็แล้ว
นะ เออ <laughs> ไป เคอะไรประมาณนี้
เงินตูยังจะมาตรงมาเสียเอาเงินตูมาอีกโอ้ย
เออ นะ
นี่ก็ว่าเงี้ยบอกที่พี่ปิดอีนี่ไปเลยไงบัญชีประจำบอกพี่ไม่ บอกที่รักฉันไม่เปิด
เออ
เดี๋ยวฉันเดี๋ยวลูกเธอจะต้องไปเสียภาษี <laughs> เอาเงินของฉันกลับมา
เออ ใช่
อ๋อฉันมีไม่เยอะเก็บไว้นั่นอ่ะ
เอาจริงนะเดี๋ยวนี้ฝรั่งเขาเอาความสุขในชีวิตประจำวัน เพราะกฎหมายมันเปลี่ยนไปเรื่อย แล้วเขาก็เปลี่ยนแปลงทำไปเรื่อย
เออ
เหมือนเพื่อนสามีเนี่ย อ่า พ่อเขามีอพาร์ตเมนต์ เขามีบ้านอพาร์ตเมนต์ให้เช่า แล้วเขายกให้ลูกสองคน
อืม
ทีนี้การยกบ้านให้ลูกเนี่ย มันยังไม่ผ่านสามปี
ยังอะ
มันจะมีกำหนดนะ
อืม
ทีนี้มันไม่ผ่านสามปีแล้วแกดันมาตาย อันนี้หลวงดึงกลับก่อนนะ ให้มาเสียภาษี
แน่นอนนะเขาไม่ปล่อยผ่านเด้
เออ อันนี้เป็นข้อหนึ่งที่เห็นได้ชัดจากสามีที่รู้ เป็นตัวอย่างที่ฝรั่งเริ่มทำ ทำยังไงที่จะหลบหลีกที่จะให้น้อยที่สุดกับการเสีย
แล้วแล้วแล้วเธอคิดไหมอ่ะเอ่อเอ่อรัฐบาลเนี่ยรัฐบาลที่เนี่ย
มันฉลาด
มันก็ฉลาดมันก็ปรับตัว
<laughs> วิ่งตาม
มันก็ปรับเข้ามาตามการกระทำของคน
เออ ใช่ใช่อือฮึ
จากการที่เคยปล่อยอะไรมันก็กลับมาอ่ะต้องยึด
อืมอืมอืมเนาะ
อืม
อือฮึปวดหัว
ปวดหัว
อ่า หลายๆคนเห็นบอกโอ้บ้านหลังๆเนาะอ่าจะเลยสามแสนสี่แสนตีไทยก็กี่ล้านไปแล้วใช่ไหม
อืม
อ่า ถ้าเป็นปกติในเมืองไทยมันก็เต็มเต็มของเราเนาะ
ใช่
แต่ที่นี่โหไอ้สามล้านสี่ล้าน ไอ้สามแสนไทยเนี่ยสามแสนยูโรเนี่ย ภาษีจะโดนไปเท่าไหร่วะ
อืม
อืม เงินแม่ตูอยู่ในบัญชีแสนหนึ่งนี่จะต้องจ่ายหักออกไปเท่าไหร่วะ เราไม่ต้องคิดนะคะเขามาจัดการเรียบร้อยเหลือแล้ว
ไม่ต้องคิด
เขาถึงจะมาแบ่งเฉลี่ยให้กับเรานะคะ
ใช่เพราะเพราะตอนเนี้ยธนาคารของแม่ก็บล็อกเสร็จเรียบร้อย
อ่าฮะ อืม
เดี๋ยวต้อง อ่าจะต้องไปติดต่อทางโนตาริสและโนตาริสจะส่ง
อ่า กระดาษให้เรียบร้อย
กระดาษส่งอีเมลไปให้ธนาคารมาเดี๋ยวมีบิลอะไรไปธนาคารก็จะตัดจ่าย
แค่
แต่เราไม่มีสิทธิ์ไปเบิก
แตะเลย
ไม่แตะไม่ได้นอกจากบิลจากค่าน้ำค่าไฟค่าทำศพเราจ่ายเป็นบิลเขาเนี่ย
อืม
เดี๋ยวก็เอาบิลธนาคารธนาคารก็ตัด
อ่า นะ
ฝ่าเรื่องจะจบสามเดือนละค่ะ
อ๋อ อันนี้สมบัตินี่เล่นสามเดือนเลยเหรอเนี่ย
โอ้โหรุ่นของแม่ผัวนั่นสามเดือนกว่าเด้
ใช่ไหม
มันอะไรไม่รู้ทีละขั้นทีละตอนเช็คแล้วเช็คอีก
เออ อือฮะ
เราไม่ได้เช็คนะเขาไอ้พวกนั้นนะเขาเช็คเอง
เออเออคือเราอยู่เฉยๆ เดี๋ยวเขาก็รายงานมาเอง เขาเคลียร์ครบละเอียดหักพร้อมเรียบร้อยเสร็จถึงจะได้มาเป็นของเรา
อืม ครั้งแรกมันจะเป็นบรูโต้ก่อนใช่ปะ
อ่าเออ ใช่ ไอ้บลูโต้เนี่ย
อ่าบรูโต้ก่อนบรูโต้เนี่ยโคตรเยอะเลย
โอ้โหคือยอดเต็ม เออ อันนี้เหมือนที่ทำงานเนี่ย
ติ๊ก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 หักไอ้นั่นหักไอ้นี่เนตโต้ครับกูเป็นลม
<laughs> หักแล้วตูจะเหลืออะไร
อืมเหมือนเหมือนเงินเดือนเราเวลาเราทำงานเลยโอ้โหบรูโต้เป็นแสน
นะ เออเออบลูโต้ อย่า <laughs> ฉันเนี่ยยายจ๋าทำงานเนี่ยได้เป็นแสนนะคะพูดได้นะคะถ้ายังไม่ได้หักภาษีนะคะพี่น้องคะ
ติ๊กติ๊กติ๊ก เป็นแสน อืม ใช่บรูโต้ตาโตเลย
เออเออ
ติ๊ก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 ไอ้นั่นไอ้นี่ไอ้นั่นไอ้นี่
เออ
แม่งเอ้ยหายไปเกือบครึ่ง
พอหัก ใช่
เฮ้ย
เออไม่ตายเราไม่ตายเราทำงานเอาพูดตรงๆมันก็คุ้มเราเจ็บเราป่วยเราได้อืมนะถ้าเกิดว่าเอ่อเรายังอยู่หลังจากเป็นชูนสักสิบปีเราก็ยังได้ใช้ตรงนั้นถูกไหม
อืม พอ ตูกำลังจะเป็นจูนตายก่อนพอดีเลย
ตายก่อนนี้หมดโอกาสเหมือนกันนะคะของเหล่านี้
เออพี่เคยดูในวิดีโอพูดถึงเรื่องว่าคนคนคนแก่คนเรากดเกษียณแล้วอยู่เฉยๆแล้วที่เขาบอกว่าเป็นฝรั่งขี้นกฝรั่ง
อ่า อืม
ขอทานหรืออะไรสักอย่างที่ว่ากินเงินหลวง
อ่า
เห็นทำอยู่แต่อยากจะบอกว่า
อ่าฮะ
คนถ้าไม่ทำงานและไม่จ่ายไว้ หลวงยังไงก็ไม่ให้คุณ
ไม่ให้นะคะอ่ะ
เป็นยิ่งกว่าขอทานอีก
นานแล้ววิดีโอเศษเศษฝรั่งอันนั้นเป็นคำถามมาจากเมืองไทย
เศษฝรั่งเนี่ยถือว่าเขาสบายแล้วเพราะว่าเขาเหนื่อยมาสี่สิบกว่าปี
อือฮึ โอ้โห เขาไม่ใช่ขอทานนะคะเขาเก็บมาเองนะนั่นแหละคือสิ่งที่อยากให้รู้เนาะ
ไม่ใช่
อ่าเพราะที่นี่โหดมากทุกบาททุกสตางค์ทุกเซน
ไม่ไม่ไม่
ของของเราแท้ๆเรายังจะต้องไปเสียให้เขา
ใช่
เออ
แล้วแล้วอยู่เฉยๆน่ะ สมัยก่อนพี่มารุ่นแรก
อืม
ยี่สิบปีก่อนมีระบบเงินช่วย บ้านเราเขาเรียกอะไร ไอ้ทีเนี้ยเขาเรียกอะไรนะ โอ ซี เอ็ม วี
โอเซมเว
โอ ซี เอ็ม วี
อ่าช่วยคนตกยากอันนั้นจะมีอีกหนึ่งเขาเรียก
ใช่ เสร็จ เดี๋ยวนี้ไม่มีแล้ว
เขาเรียกอะไรนะอืมบ้านเราก็เรียกอ่า กรมสงเคราะห์
กรมสงเคราะห์เออ
กรมสงเคราะห์นะคะ
แต่เดี๋ยวนี้มันยกเลิกแล้วพอเลี้ยงไม่ไหวคนคนไม่ทำงานก็ยื่นของเงินอย่างเดียวเจ๊งครับ
อือฮึ อ่าใช่
<laughs> เจ๊งไปแล้วตอนนี้ก็เลย
ส่วนมากก็จะมีพวกเนาะที่เข้ามาในประเทศง่ายๆซะเยอะเลยที่หลวงเลี้ยงไว้นะคะ
คนต่างประเทศ เข้ามาทำงานนิดๆหน่อยๆแล้วก็ไม่ทำแล้วไม่ทำงานแล้วไม่ป่วยมั่งอะไรมั่งแล้วทีนี้
อืม แล้วก็เพาะลูกกินเงินหลวง
ใช่กรมสงเคราะห์เขามันมันมันเจ๊งไปแล้วสำหรับเบลเยียม
อืม เนาะ
เงินหมด ก็เลยต้องทำงาน
อืม
คน ที่ มีเงิน เกษียณ
อือหือ
ฝรั่งที่เขาแก่แล้วเขาไปอยู่งั้นนะเขาเรียกว่ามีเงินเกษียณนะไม่ได้เงินขอทานจากหลวงนะเงินเกษียณเหมือนคนบ้านคนไทยบ้านเรา
อือหือ ใช่ราชการ
เป็น ใช่ราชการโอ้โคเทเราชาวบ้านธรรมดามีไหม
ข้าราชการ ไม่มี
ไม่มี
อ่าแต่อีแจ๋วมีแล้วนะอยู่ที่เนี่ยอืม
ใช่ ถ้าอย่างเรานี่อยู่เมืองไทยละขอทานจริงๆเพราะว่าไม่สามารถมีได้
เออ <laughs> เราไม่มีโอกาส
อ่าแต่อย่าง
นะ
อย่างของพี่เนี่ย ของพี่ไม่มีสิทธิ์กิน
อ่า
ทำงานน้อย
ทำงานน้อยนะคะ
อ่าเดือนละ ไม่ถึง สองพันเนี่ย ไม่พอแดก <laughs> เออมีมีกระดาษมาแล้ว
สองพันบาทเหรอ โอ้ย <laughs> เออตีได้สองพันบาทเหรอ
นะ อ่าตีได้สองพันบาท
ประมาณเจ็ดสิบยูโร
ว่า อ่าไอ้หกสิบเองวะ
<laughs>
หกสิบยูโรเองเพื่อพี่ทำงานน้อยอย่างของน้องจ๋าถ้าทำงานจนเกษียณหมายเกษียณผู้หญิงเท่าไหร่หกสิบ
ใช่ อันนี้ อ่าหกสิบห้า
หกสิบห้า
เออก็เอาง่ายๆถ้าน้องทำงานอีกสิบปี ทำงานอีกสิบปีอ่าเงินเกษียณน้องจะได้หนึ่งอ่าเก้าร้อยเกือบหนึ่งพันขาดไม่กี่บาทจะได้หนึ่งพันแต่ไปรับตอนหกสิบห้านะ
อืม อืม ใช่
เออ
แต่หลังกับ เข้าไว้ชรานั่นน่ะ
ตอนเกษียณวัยชรา
อืม
อ่าสมมุติว่าเราไปไม่ไหวแต่ทีเนี้ยเราคนทำงานมันก็คือมีข้อต่อตรงที่ว่า ถ้าเกิด อ่า ช่วงเนี้ยระหว่างเนี่ยเห็นไหม ถ้าเราเจ็บป่วย มันจะเลิดดูแลสุขภาพ อาจจะกินเงินสุขภาพ
อืม
แทนเหมือนสามีเจ้าไง ถูกไหม เพราะบอกเลยทำงานจนหกสิบห้าเนี่ยอ่า
แล้ว เงินป
คนทำงานบ้านโรงแรมเนี่ยไม่ไหวหรอกพี่
บ้านเราเขาจะเรียกอะไรอ่ะประกันสังคม
ประกันสุขภาพ ประกันสังคมอืมประกันสังคมที่เราทำไว้
ประกันสังคมอืม อ่าระดับสำหรับคนทำงาน
คนทำงานนะคะเรา
อืม
เราจะมีประกันพวกนี้ แล้วก็มีสองเส้นทางด้วยนะคะ
อืม
อืม เราก็ไม่รู้ว่าพูดยังไงเนาะ อันเนี้ยมันไม่ชัดเจน ยายจ๋าไม่ค่อยเข้าใจ อืม
ใช่แต่ว่าก็ก็เรียกง่ายๆก็คือกินเงินป่วยเพราะว่าเราจ่ายเงินอันนั้นอยู่แล้ว
กินเงินป่วย เพราะคนป่วย
จ่ายประกันชีวิตอยู่แล้วประกัน
อ่าคนป่วย
ประกันป่วยอ่ะ
จะได้เงินป่วยก็ต่อเมื่อคุณงานทำงานมาเต็มที่
อืม อืม
ในระยะยะละเวลาที่เขากำหนด บางคนสตาร์ทสามปีเริ่มกินได้
เฮ้ยอันนี้เดี๋ยวพี่จะพูดให้ฟัง พี่ทำงานอยู่สักทำงานแจ้ง
อือหือ
อ่าตอนนั้น
ต้องมีกระดาษ ต้องมีกระดาษ อืม
ใช่ทำอยู่ฟิตเนสทำอยู่สักสองปีหรืออะไรนี่แหละ
อือหือ อือหือ
ไปรับลูกมาสองพันหกปีสองพันห้าเนี่ยพี่ทำ สองพันหกลูกมาสองพันเจ็ดสองพันแปดพี่ลาออก มันกี่ปีวะสามปีปะ
อือหือ สามปี
เออพี่ลาออกคือสู้กับไอ้สู้กับงานคือไปมันทุกวันฟิตเนสมันทุกวันมันไม่มี จันทร์ถึงอาทิตย์จันทร์ถึงอาทิตย์อย่างเงี้ย
อืมอืมอืม
ภาษีก็ double เว้ย กระดาษพี่น่ะ
เพราะว่า สามีกินเงินป่วยอ่ะ
อ่าอันนี้เลยนะ
อืม
เสาร์อาทิตย์มันดันมีกฎหมายออกมาว่าวันหยุดนักนักขัตฤกษ์หรือวันหยุดอะไรเนี่ยให้สองแรง
เข้าใจดับใช่ เข้าใจ double
ไม่เงยมึงให้กูสองแรง
แต่ก็โดนหัก เพราะเจ้าไม่ยอมหักวันหยุดไง
ก็มันหยุดไม่ได้เพราะว่าเราทำความสะอาดฟิตเนสฟิตเนสมันเปิด
เพราะ เออฮะไม่ได้หักวันหยุดไง
ทุกวัน
เพราะเพราะว่าของน้องเนี่ยทำงานนะ วันเสาร์อาทิตย์ถึงไปทำ มันก็ต้องมีวันหยุดถูกไหมไปหยุดในอาทิตย์
อืม
เขาจ่ายสองแรง แต่ยังไงก็ตัดออก
นะของ
กำหนดยี่สิบเอ็ดวัน
ของพี่นะ
เราต้องมีวันหยุดอาทิตย์ละสองวัน
ใช่มันให้มาสองแรงให้สองแรงก็ร้อยกว่าอ้าว
ถ้าอาทิตย์ไหน อาทิตย์ไหนมีวันหยุดเพิ่มเหมือนวันนักขัตฤกษ์เราก็จะได้ทำงานแค่สี่วัน
อืม
แต่ถ้าวันนั้นเราทำงานเราได้สองแรง อ่า
พี่ก็ต้องไปไง
ใช่ แต่ของพี่อันนั้นเนี่ยมันโดน
เธอ
overtime นี่บอกเลยโง่เลยทำงานที่นี่ overtime เนี่ย
ใช่นั่นแหละพี่ก็เลยบอกพี่ไม่ไหวแล้วเงินแฟนเงินแฟน
อืม ภาษีอ่ะ
พอเราทำงานมันได้เยอะเข้าเอ้าเขาหักของแฟนเราเพราะว่าเขาคำนวณสองหัว
อือหือ ใช่
ในบ้านเนี่ยทำงานสองคนเขาคำนวณสองหัวว่า
ใช่ ใช่
เงินให้อยู่ในระดับไหน
ไม่เกินนี้ เพราะว่าสามีกินเงินช่วยเหลือสุขภาพอยู่แล้ว
อืม
มันก็มาจากภาษี
เขาจะตีให้ราวๆสามพัน
อืม
ต่อบ้านสองหัวเนี่ยสองสองหัวเนี่ย
อืมอืม
แต่ถ้าเกินปั๊บมันหักอ้าวไอเราไอเราได้ของเราเต็มแต่แฟนเขาหักเว้ย
เออ ไม่คุ้มอ่ะเออ
หักหัก ทนอยู่ปีนึงเพราะว่าเรายังยังงกเงินของเรา
เออ
ทนอยู่ปีนึงเอ๊ะไม่ไหวเขาก็ไม่บ่นอะไรมากหรอกแต่เขาก็เริ่มไม่ไหวแล้วเพราะมันเขาโดนหักไปเดือนหนึ่งห้าหกร้อยยูโรอ่ะคือ
เกือบ
บางเดือนไม่เท่ามันไม่เท่ากันไง
อือฮะ
มันจะอยู่ในราวๆห้าหกร้อยยูโรก็ หมื่นกว่าถ้าเป็นเงินไทยกับสองหมื่น
ใช่ อือฮึ
บางเดือนอาจจะสองหมื่น
เกือบเท่ากับที่เราได้มันไม่ไหว
ใช่ พี่ก็เลยลาออก พี่ลาออกแต่ไม่รู้เจ้านายมันไปทำกระดาษ อะไรไม่รู้อะมันโคตรรักเราเลย
อือฮึ
มันทำแบบเหมือน เหมือนเราทำไม่ได้เขาเรียกอะไรอะ
อืม
เราทำไม่ไหวไล่ออกหรืออะไรสักอย่างแล้วเราอะพี่อะ
ไล่ออกเหรอ
ได้กินเงินดบเพราะถ้าพี่ลาออกไม่สามารถกินเงินดบได้
อ่าหมายความว่าเขาอืม
เงินตกงานจะไม่ได้ถ้าเราลาออกแต่ถ้าเรา ทำงานไม่ได้โดนไล่ออก เอ่ออะไรทุกทนภาพอะไรสักอย่าง
อืมอืมอืมเขาทำกระดาษให้เพื่อจะไปกินเงินโดบ
ใช่
อือฮึถ้าเราเซ็นออกเองเราจะไม่ได้ตรงนั้นนะคะ
ตอนนั้น ไม่ได้ไม่ได้ถ้าลาออกไม่ได้แล้ว เจ้านายเขาก็โคตรรักเราเลยโอ้ยอยู่ๆเขาก็ว่าอ่ะเธอนะเอากระดาษนี้ไปไปยื่นตรงนั้นตรงนี้ตรงนี้แล้วเธอจะได้ที่นี่เรียกกินเงินดบใช่ไหมเงินเงินเงินตกงาน
เงินโดบ เงินเงินตกงานที่เขาเข้ามาช่วยในช่วงแรก
โอ้โหปีแรก เยอะนะ
อือฮึ
ปีแรกได้ เกือบเท่าเงินเดือนอ่ะหกร้อยยูโร
ใช่เขาจะให้กินปีนึงเต็มๆก่อน
อืม
หลังจากนั้นเราค่อยลดลง
ปีที่สองก็ ลงมาห้าร้อย
แล้ว อย่าอันนี้
ปีที่สามเหลือสี่ร้อยมีกระดาษมาทุกวันเลยนี่นะเธอไปลองงานตรงนี้นะเอาวันนี้ไปลองตรงนี้นะวันนี้ไปลองตรงนี้กระดาษทุกวันบอกที่รัก
อือฮะ ใช่ อือฮะ อือฮะ
กูเบื่อกับไอ้กระดาษเนี่ย ไปไปแจ้งหยุด
หยุดกิน
ได้ได้สี่ร้อยยูโรฟรีๆเนี่ยแต่พี่บอกไปหยุดเถอะ
เหนื่อย
เพราะว่าเขาเริ่ม เราทำงานสามปีพอเรากินสามปีปั๊บมันเริ่มมันเริ่มเข้มงวด
อืม จิกเขาเรียกว่าจิกอันนี้มีเพื่อนคนไทยคนนึงไปเจอวันนั้นเหมือนกันเนี่ยกินเงินโดบแบบนี้เหมือนกันหงุดหงิดมากและแถมไปทะเลาะกับเขาด้วยนะเขาคือเขาส่งงานให้อะไรก็ไม่ไปไง
เออก็พี่ก็ไม่ไปกระดาษมาเนี่ยพี่
เออแล้วทีนี้มันมันมีปัญหา
แล้วมันมันพอเราไม่ติดต่อแล้วปั๊บมันมีกระดาษมาอีกว่ามันแจ้ง
อือฮึ
ไม่เหมือนเราไม่สนใจไม่ใส่ใจใน่กระดาษ
ใช ใช่ใช่จะรับเงินอย่างเดียวไม่ได้
พี่ก็คิดในก็พูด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 อยู่บ้านโอ้ยแค่กูเห็นกระดาษกูปวดหัวแล้วกูไม่แกะดูหรอกกูทิ้งถังขยะ
อ่า
มึงจะส่งให้กูไปไหนเนี่ยไปทำงานที่นู่นไปทำงานที่นี่
อืม เนอะ
อยู่ๆแต่ว่าพี่ต้องไปแจ้งหยุดนะพี่ไปแจ้งหยุด
ใช่แจ้งหยุดเนาะ
พอแจ้งหยุดปั๊บโอ้สบายใจเลย
เนาะเหมือนโดนภาคบังคับอ่ะ
ทำงานมืดเถอะ
เออสบายใจกว่า
ไม่ต้องเสียภาษีครับ
นะคะ
ได้
แต่ก็กลัวเนี่ยเห็นตำรวจเดินมานี่มันก็ <laughs> เสียว
โอ้ตกใจเว้ย ขี้ขี้ขึ้นไปอยู่บนหัวเลย
เนาะ อืม ใช่นี่แหละชีวิตในต่างแดนนะคะไม่ว่าอะไรทางนั้นเนาะ
อืม
ทำก็เสียภาษีไม่ทำอ่าพอถึงเวลาเราตายก็เสียภาษีนะคะ
อืม
แต่มันก็มีทั้งข้อดีและข้อไม่ดีในตัวของมันเนาะ
อย่างอย่างฐานการทำศพของแม่เนี่ย
อือฮึ
บิลกระดาษเพิ่งมานะยังไม่ได้จ่ายเลยเพราะว่าต้องทำเรื่องก่อน
อือฮึ
ไม่มีงานเลี้ยง เราไม่ได้เข้าโบสถ์เพราะก่อนเผาจริงๆแล้วเขาจะเข้าโบสถ์ใช่ไหมเปิดเปิดศพไว้แล้วเป็นร่างลาศพอะไรแล้วทีเนี้ยเขาจะไปทำการเผา
อือฮึ อือฮึ
แล้วเขาก็จะมีจัดเลี้ยงหลังหลังเผาศพใช่ไหม
อือฮึ อือฮึ
มีงานไปกินกาแฟกินอาหารเขาเรียกอะไรอะขนมปังหรืออะไรเนี่ยแต่ของพี่ช่วงเนี้ยมันเป็นโควิดมันก็
อ่ากาแฟตามขึ้น
เลยตัดหมด
อืม
ตัดหมดคือไอ้สับปะเลอเขาก็เผาเสร็จเขาก็ไปอ่อยอ่า อ่อยลง สนามหญ้าที่ที่ฝังศพเขาเรียกอะไรวะ
อ่า ป่าช้า
ป่าช้านั่นแหละอ่าอันคือเขาทำเสร็จ
ป่าช้าเลย
สี่พันกว่า งานเลี้ยงก็ไม่มี
อันนี้ยกให้เขาหมดเลย แค่เผาศพ อืม สตาร์ทเผาศพก็ สามพัน แล้วอะ เออ เอาจริง อืม
ก็ก็เผาศพอย่างเดียว
อือฮึ อือฮึ
สั่งการ์ดมายี่สิบใบก็จ่ายไปสักการ์ดอ่ะเราเขาก็ถามเราก็ต้องเอา ก็บอกว่ายี่สิบใบพอ
อือฮึ
ทีนี้ก็จะมีการ์ดงานศพแล้วก็ไปแหย่ตามบ้านเพื่อนคนสนิท
ตามวิธีการนะ
อืมสี่พันกว่า
โอ้ มือถือถือแขนชาแล้วพี่น้องขา ไม่ได้เอาขาจั่งมา <chuckles> เนาะ
โอ้พี่นอนเยอะไปเนี่ยตาบวม
คลิปนี้ก็มาเล่าสู่กันฟังกับปัญหานะคะ ประสบการณ์จริงของพี่ปองเนาะ ถ้าใคร
อืม
อ่า เขาเรียกว่ามีประสบการณ์ใกล้เคียงหรือคำแนะนำดีๆ หรือว่าเราพูดผิดตรงไหนก็มาเขียนคอมเมนต์ไว้ได้นะคะพี่น้องขา
ใช่พี่ว่า
ร่วมด้วยช่วยกัน
เพราะว่าพี่ว่าในโซนยุโรปเนี่ยกฎหมายหรืออะไรของแต่ละประเทศอ่ะมันอาจจะไม่เหมือนกันเป๊ะแต่มันก็จะใกล้เคียงเราเอาเราสามารถเอามาเป็นความรู้ได้นิดหน่อย
ใกล้เคียง อืม
เพราะว่าอย่างอย่างเบลเยียมกับเยอรมันมันก็จะอาจจะคล้ายกันมากกฎหมาย
เนาะ ใช่ฮอลแลนด์ อือฮึจะคล้ายๆกันนะ
ฮอลแลนด์
เนาะ โอเคค่ะ คลิปนี้ Ep สาม แล้วนะคะ เดี๋ยวมาต่อกัน Ep สี่ ว่ามีอะไรขำๆมาพูดคุยกันปิดท้ายนะคะ
นานๆนานๆหลุดมาเจอกันที
นานๆมาต้อง อัดเอาเต็มที่ เอฟ ซี ให้หาย F ให้ให้หายคิดถึงนะคะ
อาทิตย์ที่แล้วเราเป็นโควิดไม่มาเว้ย
<chuckles> อันนี้
เรียกเรียกให้มาเก็บถั่วไม่มาเว้ย
<chuckles> ไม่ใช่อะไร ยายจ๋าน่ะ ไอ้เรื่องโควิดไม่ได้กลัว แต่ทีเนี้ยเรื่องการเดินทาง
อืม
ถ้าติดแล้วไม่ได้กลับบ้านเนี่ยลำบากนะคะพี่น้องขา
ใช
แม้กระทั่งปู่ไม่สบายเป็นโควิดแท้ๆสามีจนบอกว่าฉันไม่ไปนะ
่ อืม
ฉันไม่อยากให้เธอป่วย ฉันไม่อยากให้เธอนั่นเธอนี่ คิดดูนะ
จะจะเขาจะไปเขาจะได้ไปเมืองไทยละ
อีกไม่กี่วันแล้วเอามีตังค์เยอะมาฝากไปใช้หน่อยเด้
อืม No way
เอ้ย
No way
เอ้ย ขอยืมใช้ก่อนสักแสนนี่เอ้
เอ้ย
ย
อยู่กระเป๋าหัวครับ
ไปแล้วค่ะพี่น้องค่ะ